ในขณะที่โลกทั้งใบกำลังตื่นเต้นกับเรื่องสกุลเงินดิจิตอลนะครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีอย่างจีน ถึงเลือกที่จะเดินสวนทางแถมยังปราบปรามเรื่องนี้อย่างหนักอีกด้วย เอ๊ะมันก็ดูขัดแย้งกันแปลกๆใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวที่ดูย้อนแย้งนี้เนี่ย มันมีแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ครับ นั่นก็คือหยวนดิจิตอลและเป้าหมายของมันก็คือการจัดระเบียบการเงินโลกขึ้นมาใหม่เลยทีเดียว
โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันในส่วนแรกเลย ว่าด้วยท่าทีของจีนที่ต้องบอกว่า สวนกระแสโลกแบบสุดๆ ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซี ภาพที่เห็นกันอยู่นี่มันชัดเจนมากๆเลยนะครับ คือในขณะที่ประเทศส่วนใหญ่ทั่วโลกเนี่ยเขาเริ่มเปิดรับ stable coin กันแล้ว ซึ่งก็คือเหรียญดิจิทัลที่พยายามจะทำให้มูลค่ามันนิ่ง ๆ โดยอิงกับเงินดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้มันมีเสถียรภาพมากกว่าคริปโตทั่วไป แต่จีนกลับเลือกเส้นทางตรงกันข้ามเลยครับ นั่นคือการปราบปรามแบบจริงจังมาก ท่าทีของทางการจีนนี่ต้องบอกว่าชัดเจนสุดๆ ครับ ก็คือเดินหน้ากวาดล้างธุรกิจคริปโตที่มองว่าผิดกฎหมายทั้งหมด แล้วที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ สั่งแบน stablecoin แบบเด็ดขาดเลย
แล้วเหตุผลทางการที่เขาให้คืออะไรน่ะเหรอครับ นี่คือคำพูดจากผู้ว่าการธนาคารกลางของจีนเลยนะครับ ที่บอกว่า stable coin เนี่ยอาจมีพลังทำลายล้างเสถียรภาพทางการเงินของประเทศได้เลย คือเขามองว่ามันเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อเศรษฐกิจของชาติเลยล่ะครับ
แต่คำถามที่น่าคิดตามก็คือ การปกป้องเสถียรภาพทางการเงิน มันเป็นเหตุผลเดียวจริง ๆ หรือเปล่าครับ หรือว่ามันมียุทธศาสตร์อะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ข้างหลังกันแน่
และนี่แหละครับคือคำตอบของจีนในส่วนที่ 2 นี้ เราจะมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า ECNY หรือหยวนดิจิทัล ซึ่งเป็นเหมือนกับอาวุธทางการเงินชิ้นสำคัญที่จีนกำลังทุ่มเทพัฒนาอย่างเต็มที่เลยครับ
แล้วเจ้าหยวนดิจิทัลหรือ ECNY เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ มันคือสกุลเงินดิจิทัลที่รัฐบาลจีนควบคุมแบบเบ็ดเสร็จ 100%เลยครับ หรือที่เรียกว่า centralized ซึ่งมันแตกต่างจากคริปโตทั่วไปแบบคนละขั้วเลยนะ เพราะนั่นหมายความว่ารัฐบาลสามารถติดตามทุกธุรกรรมได้หมด และที่สำคัญมันถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการชำระเงินระหว่างประเทศโดยเฉพาะเลย งั้นเรามาสรุปจุดเด่นของหยวนดิจิทัลกันหน่อยนะครับ ข้อแรกเลย รัฐคุมทั้งหมด นั่นแปลว่าข้อมูลและอำนาจในการจัดการทุกอย่างอยู่ในมือรัฐบาลเต็มๆ 2. จีนทุ่มทรัพยากรแบบมหาศาลเพื่อผลักดันโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จ และข้อที่ 3 เป้าหมายหลักของมันไม่ได้มีไว้แค่ใช้ในประเทศนะครับ แต่มีไว้เพื่อใช้ในเวทีโลกเลย
พอมีเครื่องมือที่ทรงพลังแบบนี้อยู่ในมือแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเป้าหมายจริง ๆ ของมันคืออะไรกันแน่ ในส่วนที่ 3 นี้เราจะมาดูกันครับ เป้าหมายหลักในระยะแรกเลยนะครับ ชัดเจนตรงไปตรงมามาก นั่นก็คือการสร้างอำนาจต่อรองบนเวทีโลกนั่นเอง
และการสร้างอำนาจต่อรองที่ว่านี้ก็เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นไปอีกครับ นั่นคือการลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่เป็นสกุลเงินหลักของโลกอยู่ในตอนนี้ ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆเลยนะ นี่คือการท้าทายระบบการเงินเดิมที่มีสหรัฐเป็นผู้นำแบบซึ่งหน้าเลย
และเมื่อเราลองมองภาพให้ใหญ่ขึ้นไปอีก เราจะเห็นเป้าหมายสุดท้ายของเกมนี้ครับ ในส่วนสุดท้ายนี้แหละ เราจะมาดูวิสัยทัศน์ระยะยาวของจีน ที่จะใช้ ECYN เพื่อจัดระเบียบการเงินโลกขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย
คือวิสัยทัศน์สูงสุดของเขาเนี่ยมันไปไกลกว่าแค่เรื่องสกุลเงินแล้วนะครับ แต่มันคือการสร้างระเบียบการเงินโลกขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ซึ่งถ้าทำสำเร็จเนี่ยอาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกที่เรารู้จักกัน ไปตลอดกาลเลยก็ได้ สิ่งที่จีนตั้งเป้าเอาไว้ก็คือการสร้างระบบเศรษฐกิจการเงินแบบหลายขั้วครับ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ โลกที่อำนาจทางการเงินไม่ได้ไปกระจุกตัวอยู่ที่สหรัฐที่เดียวอีกต่อไป แต่จะมีการแบ่งปันและคานอำนาจกันระหว่างมหาอำนาจหลักๆ หลาย ๆ เจ้า เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการปราบปรามคริปโต หรือการเร่งผลักดันหยวนดิจิทัล ทั้งหมดนี้อาจเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เป็นฉากแรกของการแข่งขันครั้งใหญ่ที่กำลังจะดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ก็ได้คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ หรือว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการเงินโลกจริง ๆ ครับ